พี่น้องเอ๋ยสุขีมันเสมอมันคือเก่าผู้มาจาเว้านำหมู่เจ้าแม่นแอดลัดดาซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะ รายงานโตเช้าวันที่ยี่สิบสามวันศุกร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางนาคาเทพทางใจเนาะค่ะพี่น้องศูนย์เก้าสามค่ะพี่น้องค่ะ นางฟ้าใจเกินร้อยแล้วก็รับวงในเน้นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ เดินดีมาสองงวดติดแล้ว อีกหลายสำนักหลายอาจารย์ค่ะพี่น้องคะคัดเน้นๆมาฝากคือเก่าค่ะพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังข้อมูลแนวทางเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะค่ะพี่น้องแบ่งปันผู้อื่นนำเนาะค่ะพี่น้องคะสิได้มีโชคร่วมกัน ผู้ใดบ่ได้กดติดตามช่องลัดดาชาแนลฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดได้เด้อพี่น้องคะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางกันค่ะพี่น้อง คำเตือนเนาะค่ะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ พี่น้องคะเฮามาต่อกันที่แอดต้นไม้จ้าเนาะค่ะพี่น้องฟาดให้หนักๆห้าสองหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดสามห้า สามสองห้าเนาะค่ะพี่น้องสองโตพี่น้องกะ ตัดเล่นตามใจมักได้เลยค่ะพี่น้องเฮามาตามต่อกันที่แนวทางของแอดเทปเนาะค่ะพี่น้อง สองสี่แปด แปดห้าสองชุดสองตัว สี่แปดห้าสองห้าแปดสองแปดห้าสองห้าสามตัวเน้นคือเครื่องหมายดอกจันสีแดงสามหางนำกันค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่เลขประมูลเนาะค่ะพี่น้องใบนี้เพิ่นว่ายกเลิกเนาะค่ะศูนย์หนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องคะ ใบที่สองคือใบนี้ค่ะเพิ่นเอาใบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะแปดเก้าศูนย์เนาะค่ะตัดเลนเด้อพี่น้องลางเที่ยก็เข้าสองโตเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาข้อมูลเพิ่นหลุดงวดก่อนเพิ่นจังเข้าเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขประมูลใบสีเหลืองนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่อแนวทางคนไทยบ้านค่ะพี่น้องคะสามสิบเดือนสิบสอง หกห้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด ห้าแปด และสองแปดค่ะข้อมูลของคนไทยบ้านค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แอดละเด่นเนาะค่ะพี่น้องคะ ศูนย์สี่ห้า ศู ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า และ สอง เก้า ค่ะ ไปต่อกันที่อาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะค่ะพี่น้องเลขออกวันศุกร์คือเก่าค่ะพี่น้องคะ เก้า สี่ แปด สาม เจ็ด สอง หก สี่ ห้า เจ็ด สี่ สอง เลขออกวันพระคือเก่าเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้โชคดีร่ำรวยส่งท้ายปีหกห้าค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่อาจารย์ลื่นลั่นเนาะค่ะงวดที่แล้วต้องขออภัยเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นพลาดหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องคะงวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นก่อนเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นปล่อยมาแนวทางล่างอย่างเดียวก่อนเด้อพี่น้อง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง หก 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 เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด สิบหก ชุดกำลังดีค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาของเพิ่นตัดหลุดเนาะค่ะใบเต็มเพิ่นเขาเด้อพี่น้อง ล่างเน้นๆสามหาง สาม เจ็ด เก้า หก สี่ เจ็ด เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเอาชุดตัดสามหางและหกหางของเพิ่นหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รอชุดหกหางเพิ่นเด้อพี่น้องบนและล่างยังบ่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาตามต่อกันที่แนวทางของแอดนางฟ้าใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นกะเข้าที่เก้าสามเนาะค่ะฟันที่เก้า งวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะแนวทางงวดนี้เด่นที่เจ็ดและสามฟันที่สามเนาะค่ะพี่น้องคะ สามศูนย์ ห้าสาม หกสามคู่รวมเจ็ดสามและแปดสามเนาะค่ะแนวทางล่างกันบนค่ะ มาต่อกันที่รับเฉพาะในกองสลากเน้นล่างอย่างเดียวค่ะพี่น้องคะ ล่างแท้ๆมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องสอง เก้า และห้า เก้า สองเม็ดด้วยกันค่ะพี่น้องคะ แนวทางรับเฉพาะในกองสลากงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมหกห้าค่ะพี่น้องแคปไว้เด้อพี่น้องคะ เอามาตามต่อกันที่ซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะพี่น้องคะสามสิบเดือนสิบสองหกห้า แปดหกสาม หกสามห้า หกสาม สามห้า และห้าแปดเนาะค่ะซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะพี่น้องคะ มาแล้วค่ะผู้ใดที่รอแนวทางเพิ่นค่ะปิดท้ายคลิปนี้กับพญานาคาเทพทางใจเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันที่เก้าแล้วก็เข้าสามตัวตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ปล่อยมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ ชุดนี้ค่ะพี่น้องฟันที่เจ็ดค่ะพี่น้อง เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง สามเจ็ดสอง เนาะค่ะ สามสิบธันวาหกห้าค่ะพี่น้องคะ แคปไว้จดไว้เด้อพี่น้องบัดหาตรงอกตรงใจเนาะค่ะ ฟ้าวจัดหาลอตเตอรี่หรือส่งการบ้านที่เฮาถนัดเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้ เจ้าของตัวเลขทุกตัวเลขเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะมารับชมเป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอให้ทำงานตอนเช้าอย่างมีความสุขทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องแอดกะขอตัวไปทำงานคือเก่าค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ